สวัสดีจ้า วันนี้จะพามากินตำป่าด้วยจ้ะ วันนี้ก็จะมีเป็นผักไอ้นี่กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะอวบๆเลย แล้วก็จะมีเป็นข้าวโพดอ่อนด้วยจ้ะ แล้วก็จะมีเป็นกุ้งเผานะคะ นี่กุ้งเผา มาแกะกุ้งเผาก่อน กุ้งเผา อืม วางไว้ตรงนี้เลยเนาะ แซ่บพี่น้องมากินนำกันเด้อ วันนี้เพิ่งได้กินข้าว นี่ จัดไปจัดจานแบบนี้เลย นี่แล้วก็ก็มีขนมจีน ว้าว มา มากินนำกันพี่น้อง มา เว้าแล้วก็กิน <laughs> เว้าแล้วก็กิน มา อันนี้ตำเองเด้อจ้าตำเองเด้อแซ่บขนาด จักจะอร่อย <laughs> ไม่อร่อยไม่อร่อยก็กินไป อันนี้ลงทุนไปซื้อปูตลาดมาเลยเด้อนี่ อืม ผักกรอบมาก อืม แบบ ผัวไม่กล้าเข้ากล้อง อายบอก อืม กินยันหัวกุ้ง อืม ครับ ลูกค้าเพิ่งกลับบ้าน อร่อยเนาะ ข้าวโพดอ่อนๆเลยอ่ะ อืม คำใหญ่ อืม ผักอันนี้กรอบมาก
ฮ่องเต้เหรอ
อืมฮ่องเต้แล้วก็อีกไต้หวันอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นแบบหนึ่งนะ
แบบตรง
อืมแบบดง อันนี้แบบสั่น แบบนี้จะกรอบกว่า อืม แกะขนมจีนก่อน ใครที่แบบว่า ว่าผักขมๆอ่ะ กินตัวนี้เลยไม่ขม ไม่มีรสชาติขมมันจะแบบว่ากรอบๆอืม อืมกุ้งเนื้อแน่นๆมาก หักไปรด กินข้าวใหญ่ๆพี่น้อง อืม แซ่บ กินกับ ข้าวโพดอ่อนกับแซ่บ นี่หอดหอยเชอรี่ หอยเชอรี่อีแม่ฝากมา อีแม่กับอีพ่อฝากมาให้ อยู่บ้านเราหากินง่ายหอยเชอรี่ อืม อืม ผัวบอกว่า ให้ไปซื้อส้มตำเถอะ กว่าจะได้กินเป็นชั่วโมง เนี่ยตำเองมันถึงจะแซ่บ นางบอกว่า เครื่องซื้อเครื่องมาตำก็มา ร้อยสองร้อยละ อืมแต่มันแซ่บ คือเราอยาก อยากใส่อะไรก็ใส่ได้หมดเนาะ คลุกไปเลยแบบนี้ อืม กินกุ้งไหม ไม่ได้ซื้อปลาหมึกมาใส่นะ ถ้าใส่ปลาหมึกกับกุ้งอีก คือจะแซ่บ มันก็ชนกันเนาะ จำเบะคำใหญ่ๆแบบนี้เลย อืม หางกุ้ง อืม เขาซ่อมรถมาไฟ เสียงดังนิดนึงเนาะ กินข้างนอก อืม มันก็จะเอาส้มตำใส่แบบนี้ อืม ทำกันได้ เว้ย คำใหญ่ๆแบบนี้ เอาคลุกไปเลยเนาะ คลุกกันไปโลด ซาวไปโลดแบบนี้ อืม อืม โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง อืม อืม กินมือนี่มันแซ่บเลย อืม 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 อร่อยที่สุดมัน กระดาษทิชชู่หน่อยจ้า <laughs> เนี่ย อืม
สวัสดีครับ ครับ